ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการจัดกิจกรรม Automatic สุดมันอีกครั้งในเทศกาล Yamaha Presents Automatic is Now Festival ยกทัพความสนุกอินเทรนด์มาให้ชาวภูเก็ตแบบจัดเต็มทุกความ now โดยจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตา 7-8 กันยายน 2562 ที่ผ่านมา ซึ่งในงานครั้งนี้บริษัทรวมพงษ์มอเตอร์จำกัดได้มีการเปิดตัว Grand Filano Hybrid สีใหม่ 6 สีของปี 2019 รวมถึงนำรถ automatic ทุกรุ่นของ Yamaha มาตั้งโชว์อย่างโดดเด่น ซึ่งก็ประกอบไปด้วย Aerox 155 Cubic Freego 125 Grand Filano และ GT 125 รวมถึง Lexi อีกหนึ่งรุ่น ต้องบอกเลยครับว่า Yamaha นั้นมี automatic มากที่สุดในขณะนี้ นอกจากนี้แล้วยังมีการนำรถ automatic ทุกรุ่นที่มีการตกแต่งพิเศษมาตั้งโชว์อย่างสวยงาม โดยเฉพาะเจ้า Cubic รุ่นใหม่นะครับที่มีสีสันโดดเด่น และมีการตกแต่งพิเศษมากขึ้นในช่วงเวลานี้ กระแสของ Cubic กำลังมาแรงอย่างมากนะครับทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ด้วยความแปลกและแตกต่างของดีไซน์ รวมถึงสีสันที่โดนใจนะครับไม่น่าแปลกใจว่าทำไม Cubic ถึงโดดเด่นในช่วงเวลานี้ ส่วนคันนี้ครับก็คือ Yamaha Aerox 155cc ที่ตกแต่งพิเศษได้อย่างลงตัว มีการออกแบบ fairing ใหม่ทั้งคันนะครับโดดเด่นและสวยคมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพูดถึงสปอร์ต automatic แล้วก็ Aerox 155 คันนี้ บอกเลยครับว่าโดนใจแน่นอน คุณผู้ชมสังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมีการออกแบบดีไซน์ fairing ใหม่ มีปีก winglet ด้านหน้า ในสไตล์เดียวกับรถแข่ง MotoGP ของ Yamaha รุ่น YZR M1 ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า Aerox นั้นเป็นเครื่องยนต์แบบที่มีวาล์วแปรผัน VVA ให้พลังแรงบิดอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม ซึ่งในขณะนี้มี 4 แบบให้เลือกใช้กันก็คือเวอร์ชัน Standard 64,400 บาท R เวอร์ชันนะครับที่มี sub tank มีจานเบรกแบบ web rotor 67,400 บาท รุ่นเบรก ABS นั้นราคาอยู่ที่ 74,400 บาท และล่าสุดครับ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition ราคาอยู่ที่ 68,900 บาท ถ้าจะบอกว่า Aerox 155 นั้นเป็น automatic ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในกลุ่ม 150 cc แล้วก็สามารถบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำอย่างชัดเจนครับ และสำหรับตัวแต่งคันนี้บอกได้เลยครับว่าโดนใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับ Yamaha Present Automatic is Now Festival ในครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้นโดยการจัดกิจกรรม Exclusive Meet and Greet กับวง Getsunova พิเศษเฉพาะลูกค้า Yamaha Automatic ทุกรุ่นนะครับที่รวมตัวกันที่ McDonald's เซ็นทรัลภูเก็ตในงานวันนั้น Getsunova นั้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Yamaha Grand Filano Hybrid ครับ กิจกรรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณอนุภาพ เวชวินิตสนอง กรรมการผู้จัดการบริษัทรวมพงษ์มอเตอร์จำกัด ได้ให้เกียรติภาพร่วมกันกับแฟนคลับของ Yamaha ทุกคน รวมถึง Getsunova ในวันนั้น และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์ของคุณสูงสุดา มนัสบุญเพิ่มพูนผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายการตลาด กลุ่มรถ automatic ของ Yamaha กล่าวไว้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
ค่ะก็ในงานของ Yamaha Present Automatic is Now วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เรากำลังเป็นการเดินสายเรียกว่า Thailand Tour แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราไปตามภาคต่างๆเลยค่ะ ที่แรกก็ไปมาแล้วนะคะ ที่บุรีรัมย์โอ้โหคนเยอะมากๆเลยก็แบบว่าประทับใจมากๆเลย แล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่ที่ 2 ก็จะเป็นภูเก็ตนะคะ แล้วก็จะต่อไปที่นครสวรรค์แล้วก็ปิดท้ายนะคะ กันที่พัทยานะคะสี่ที่นะคะตามมาให้ได้เพราะว่าเรารวมความ now รวมความสนุกนะคะ รวมความทันสมัยของทุกอย่างที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ หรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเทรนด์ของประเทศก็ได้นะคะ มาไว้ในงานเดียวกันค่ะ
กิจกรรมในช่วงค่ำคืนเป็นฟรีคอนเสิร์ตของ Getsunova ได้มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ Yamaha ก็คือ Grand Filano Hybrid 6 สีใหม่ รุ่น Standard มี 4 สีให้เลือกใช้ก็คือราคา 57,500 บาท ส่วนเบรก ABS นั้นมี 2 สีครับ ราคาอยู่ที่ 62,000 บาท โดยมีคุณสวงสุดามนัสบุญเพิ่มพูนผู้จัดการทั่วไปอาวุโสของ Yamaha ขึ้นมาพูดคุยกับ Getsunova ในวันนั้นนะครับด้วยความเป็นกันเอง สมาชิกทั้ง 4 คนประกอบไปด้วยปราการไรวา หรือเนม ลูกชายเจ้าของร้าน S&P ชื่อดังนะครับของเมืองไทย คนที่ 2 ก็คือนาทีโอสถานุเคราะห์ คนที่ 3 ปนดคุณประเสริฐ และคนที่ 4 ก็คือคมคเดชแสงวัฒนาโรจน์โดยมีคุณอนุภาพเวทมนิสนอง กรรมการผู้จัดการรวมพงษ์มอเตอร์ ได้ขึ้นมามอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับวง Getsunova ในวันนั้นสำหรับฟรีคอนเสิร์ต Getsunova ในค่ำคืนวันที่ 7 กันยายนนั้นต้องบอกเลยครับว่าสุดมันจริงๆ แฟนคลับของ Yamaha ภูเก็ตโดดใส่ความมันกันเต็มที่ ตลอดช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมาของ Grand Filano ทำยอดขายไปทั้งสิ้นกว่า 200,000 คัน ขณะที่ Grand Filano Hybrid นั้นครบรอบ 1 ปีขายไปแล้วกว่า 60,000 คัน นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Yamaha Grand Filano อย่างแท้จริง หลายคนคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าระบบไฮบริดของ Yamaha นั้นเป็นระบบที่มีการช่วยในการออกตัวให้แรงขึ้น ด้วยการติดตั้ง SMG ก็คือ Smart Motor Generator ซึ่งจะมีการส่งกำลังไฟฟ้าไปช่วยขับเคลื่อนในการออกตัวทุกครั้งทำให้ Grand Filano Hybrid นั้นมีการออกตัวที่ยอดเยี่ยม อัตราเร่งดี และนี่ก็คือภาพแห่งความมันความสะใจของฟรีคอนเสิร์ต Getsunova ในค่ำคืนนั้น กับ Yamaha Present Automatic is Now Festival ที่ภูเก็ต เอาละครับ เวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ